สวัสดีครับ เชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่า Exhaust Price Action ประจำวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาผลตอบแทนและประเมินความเสี่ยงในสินค้าก่อนการตัดสินใจลงทุน แนวโน้มกราฟในที่นี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟและทำตามคอนเซปต์ 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม 2 หาต้านรับปรับ Fibo 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราก็เปิดกราฟ Gold Spot รายวันขึ้นมานะครับ เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ ที่เราลากไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 12.1 เส้นหนุนเส้นแบ่งแล้วก็เส้นกดนะครับ 3 เส้นยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ กราฟขึ้นมาชนเส้น กดนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวต้านแนวรับที่เราหาไว้ตั้งแต่ EP ที่ 12.1 เช่นกันนะครับ ทั้งแนวต้านแนวรับธรรมชาติด้วยนะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้อง ประเมินแท่งเทียนก่อนนะครับ แท่งเทียนล่าสุด แท่งนี้นะครับ ปิดเป็น doji ปิดเป็น doji มีเนื้อเทียนตรงกลาง มีไส้ข้างบนกับข้างล่าง ขนาดเท่าๆกันนะครับ มีเป็นแนวโน้ม sideway นะครับ กราฟกำลังเลือกทางนะครับ อาจจะเลือกทางขึ้นนะครับ เพราะว่า เทรนมันเป็นขาขึ้นนะครับ หรืออาจจะลงก็ได้นะครับ แต่ว่าให้น้ำหนักเลือกทางขึ้นมากกว่านะครับ เราก็จะไปหาเป้าขึ้นนะครับ เป้ายืดขยายขึ้นเราก็หาไว้แล้วนะครับ เป้า รายวันนะครับ เป้าแรก 2995 ยังไม่ถึงนะครับ ส่วน 4 ชั่วโมง 2953 ถึงแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ ไป แท่งนี้นะครับ ไปแตะ ที่ 2954 ก็ถือว่าไปถึงแล้วนะครับ ตอนนี้กราฟก็ย่อลงมานะครับ เป้าต่อไปก็คือ 3,000 นะครับ รับเป้าขึ้น ส่วนเป้าลง เดี๋ยวเราไปดู 4 ชั่วโมงนะครับ เราก็หาเป้าลงไปเลยก็ได้ครับ เป้ายืดขยายลงใน time frame 4 ชั่วโมง หาเป้ายืดขยายลงหายังไงนะครับ หาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวจากจุด high ไปจุด low แล้วก็ไปที่จุด retracement นะครับ ตรงนี้นะครับ กราฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ จุด high ใกล้สุดตรงนี้ครับ แดงกลืนเขียว bearish engulfing ทุบลงมา เกิดเป็น bullish reversal นะครับ ปรับตัวขึ้น จนมาถึงพักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรียก Fibo Extension ครับ ลากจาก High ลงมา Low แล้วก็ไปที่จุดพักตัวครับ Retracement ตรงนี้ แล้วก็ทำการบันทึกเอาไว้นะครับ นี่ เป้าแรก 2915 นะครับ เป้าที่ 2 2891 และเป้าที่ 3 2852 นะครับ 161.8% ตรงนี้ เดี๋ยวบันทึกไว้นะครับ เป็น 4 ชั่วโมง 2915 เป้าที่ 100% 2891 แล้วก็เป้าที่ 161.8% 2852 ส่วนเป้า รายวัน เป้ารายวันนะครับ เป้ารายวันจะต้อง ก็ต้องวัดด้วยนะครับ เพราะว่า กราฟมี high ใหม่นะครับ มี new high นะครับ ตรงนี้ ก็ย้อนกลับมาเลยครับ วัดจาก high ลงมา low แล้วก็ไปที่จุด retracement นะครับ กราฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ย้อนมาเลยครับ high อยู่ตรงนี้ครับ แดงกลืนเขียว bearish engulfing ปรับตัวลงมา เกิดเป็นแดงอุ้มเขียว bullish harami แล้วก็ปรับตัวขึ้นยาวเลยครับ ก็วัดจาก high ลงมา low แล้วก็ไปพักตัวอยู่ตรงนี้ ปัจจุบันนี้นะครับ 2953 ก็จะได้เป้ายืดขยายลงครับ เป้าแรก 2866 เป้าที่ 2 2812 แล้วก็ 2728 นะครับ อันนี้เป็นรายวันนะครับ เผื่อว่ากราฟมีการเหวี่ยงลงมาลึกนะครับ time frame ที่ใหญ่กว่าก็จะชัดกว่า แล้วก็จะ แต่กว่าจะเกิดก็จะช้านะครับ 2866 2812 แล้วก็ 2723 2726 2866 2812ครบถ้วนนะครับสำหรับกราฟ Gold Spot ก็มีแนวโน้ม sideway นะครับ อาจจะ sideway ขึ้นนะครับ sideway up นะครับ ขึ้นไปตามเทรนด์นะครับ แนวต้านก็จะมีแนวต้านก็เนี่ยครับ 2942 แล้วก็มี trend line แล้วก็มีเป้ายืดขยายให้ใช้ 3 อย่างนี้ประกอบกันนะครับ trend line แนวต้านแนวรับและเป้ายืดขยายครับ ต่อไปเราไปดูกราฟทองคำ 96.50% นะครับ ทองคำแท่งนะครับ ก็เปิดกราฟขึ้นมาครับ เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ก็ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ เส้นหนุน เส้นแบ่ง แล้วก็เส้นกด เดี๋ยว 3 เส้นนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ กราฟก็เคลื่อนที่อยู่ระหว่างเส้นแบ่งนะครับ ตอนนี้หล่นลงมาในช่องล่างนี้นะครับ เป็นช่อง B ก็จะมีแรงซื้อนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่มีแรงซื้อ กราฟก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ ตาม trend line นะครับ เอียงขึ้น ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ เป็นแนวต้านแนวรับที่เราหาไว้ตั้งแต่ EP ที่ 12.1 นะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยาย ก่อนอื่นก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนว่าแท่งเทียนปิดเป็นยังไง แท่งเทียนปิดเป็นแท่งนี้นะครับ 20 ปิดเป็น pin bar นะครับ bearish pin bar นะครับ มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ ตรงนี้กราฟมีแนวโน้มปรับตัวลง อาจจะย่อลงมานะครับ เราก็จะทำการหาเป้ายืดขยายลงนะครับ หาเป้ายืดขยายลงหายังไง ก็จะหาจาก การกับ ตัวของแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนเป้ายืดขยายลงก็จะหาจากจุด high ลงมาจุด low แล้วก็ไปที่จุดพักตัวนะครับ retracement ตรงนี้กราฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ย้อนกลับไป high อยู่ตรงไหน high อยู่ตรงนี้ครับ เป็น pin bar bearish pin bar ทุบลงมาได้หน่อยหนึ่งแล้วก็เกิดเป็น bullish reversal นะครับ ราคา เปิดของแท่งนี้จะอยู่ต่ำกว่าราคาปิดของแท่งก่อนหน้ามัน อันนี้เรียกว่า bullish reversal นะครับ แล้วก็กลับตัวขึ้นจนมาเจอ pin bar ตัวนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงครับ แล้วก็ลาก Fibo extension จาก high ลงมา low แล้วก็ไปที่จุดพักตัว เดี๋ยวเราก็จะทำการคำนวณนะครับ เป้าแรก 97,361.54 นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะบันทึกเอาไว้ครับ เป้ายืดขยายลง เป็น time frame day นะครับ รายวัน นี่ก็ลบไปครับ เป้าแรก 97,361.54 เท่ากับ 46,040 97361.54 เป้าที่ 2 96,064.25.25 96,064.25 คูณ 0.4729 เท่ากับ 45,430 เป็น 100% แล้ว 161.8% ก็ 93965.50 เท่ากับ 44,440 44,440 44400 ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ ส่วน time frame 4 ชั่วโมงก็ลบไปเลยครับ ใช้ time frame รายวันได้เลยครับ สำหรับเป้ายืดขยายลงก็เสร็จไปแล้วนะครับ กราฟทองคำแท่งก็มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ ปรับตัวย่อลงมา ก็จะมีแนวรับ จะมีเป้ายืดขยายลงที่ 46,040 นี้นะครับ แล้วก็มีแนวรับ 45,810 แล้วก็มีเส้น trend line ตรงนี้ด้วย ให้ใช้ 3 อย่างประกอบกันนะครับ เส้น trend line เป้ายืดขยายลง แล้วก็แนวต้านแนวรับสีม่วงนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูค่าเงินบาทนะครับ กราฟค่าเงินบาท เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ก็ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ เส้นกด เส้นแบ่งแล้วก็เส้นหนุนนะครับ กราฟก็มีลักษณะเป็น sideway down นะครับ sideway down เคลื่อนที่ลงมานะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบแคบครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับก็ยังเป็นแนวต้านแนวรับเดิมนะครับ ที่เราหาไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 12.1 นะครับ สีม่วงด้านขวามือนี้นะครับ ใช้ได้ครับ ยังใช้ได้ปกติครับ ข้อ 3 หา Fibo X Take เป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยาย ก่อนอื่นก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนนะครับ แท่งเทียนปิดเป็นยังไง แท่งเทียนปิดเป็นแดงกลืนเขียวนะครับ นี่ครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ มีแนวโน้มปรับตัวลง แล้วก็จะไปหาเป้ายืดขยายลง ซึ่งเป้ายืดขยายลงเราหาเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ 33.84 33.59 และ 33.18 ตอนนี้เจอ 33.59 ไปแล้วนะครับ น่าจะไหลลงไปที่ 33.18 นะครับ น่าจะมาตรงนี้ แต่ว่าจะติด trend line นี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีแนวรับ 33.54 ด้วยนะครับ ถ้าลงมานะครับ สำหรับกราฟค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ โดยจะมีเป้ายืดขยายที่เราหาไว้แล้ว ให้เราใช้เส้น trend line แนวรับแนวต้านและเป้ายืดขยายลงประกอบกันนะครับ ในการดูกราฟว่ามันจะลงมาแล้วจะไปหยุดอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็สำหรับค่าเงินบาทครับ ต่อไปค่าเงินเยน เราก็เปิดกราฟค่าเงินเยนรายวันมานะครับ เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ก็ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ กราฟก็เคลื่อนที่ยังไม่เบรกนะครับ กำลังจะ break trend line เส้นกดนะครับ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ เส้นกด เส้นแบ่ง แล้วก็เส้นหนุนนะครับ สำหรับ trend line ของค่าเงินเยนนะครับ ต่อไปข้อ 2 หาต้านรับปรับฟิโบแนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ยังใช้ได้ปกติครับ เป็นแนวต้านแนวรับที่เราหาไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 12.1 นะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ข้อ 3 หา Fibo X Take เป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยาย เริ่มจากการประเมินแท่งเทียนก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ปิดเป็น bullish นะครับ ทิ้งไส้ลงมาก็ไม่ถึงครึ่งนะครับ ยังไม่ถึงครึ่ง มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ แต่ว่าจะจำกัดอยู่นะครับ ไม่ได้ปรับตัวขึ้นแรงอะไรนะครับ เพราะว่าทิ้งไส้เกือบถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็น trend line ด้วยนะฮะตรงนี้ เราก็จะไปหาเป้ายืดขยายขึ้นนะครับ ซึ่งเป้าขึ้นเราก็หาไว้แล้วนะครับ ใช้ได้ปกติครับ เป้ายืดขยายขึ้นนี่ครับ เป้าแรก 22.40 นะครับ 22.77 แล้วก็ 23.37 หามาจากไหน หาเป้ายืดขยายขึ้น หามาจากจุด low ไปจุด high แล้วก็มาที่จุด retracement นะครับ เป็นการหาสัญญาณกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ low อยู่ตรงนี้นะครับ สัญญาณกลับตัวก็คือเขียวกลืนแดง bullish engulfing ปรับตัวขึ้นไปเจอ pin bar bearish ตัวนี้นะครับ สัญญาณกลับตัวลงแล้วก็เกิดเป็น morning star ตัวนี้นะครับ ปรับตัวขึ้น ครับก็ลาก Fibo Extension จาก Low ไป High แล้วก็ไปพักตัวที่ Morning Star ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป้ายืดขยายขึ้นนะครับที่เราทำเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้ตาทำให้ดูเฉยๆนะครับ 22.40 22.77 แล้วก็ 22.37 นะครับให้ใช้ประกอบกันนะครับ ให้ใช้เส้น trend line แนวรับแนวต้านสีม่วงแล้วก็เป้ายืดขยายขึ้นประกอบกันนะครับในการดูกราฟ ตอนนี้ก็เหมือนจะเบรกได้นะครับถ้าเบรกได้ก็ไปเจอ 22.28 ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเจอ 22.40 ไล่ขึ้นมาเลยนะครับ สำหรับค่าเงินเยนวันนี้ครับก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นด้วยความตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันความรู้กราฟให้กับทุกคนดังนั้นถ้าเพื่อนๆชอบและอยากสนับสนุนในสิ่งที่เราทำนี้โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ